สวัสดีจ้าพี่น้องป้องป่ายสุขุทุกคนเด้อมากินข้าวน้ำกันจ้า กินข้าวกับอิหยังบอก ไม่ได้ยกให้เบิ้งจ้ะมีต้มไข่เนี่ยผัดไอ้ไข่ทอด แล้วก็ผัดบวบแล้วก็มีแกงปลาจ้ะ แกงปลาแกงปลามา เฝ้ากินจ้ะพี่น้อง หลานอยู่ วันนี้หลานไม่สบาย หลานไม่สบายแก้วก็จะเฝ้ากินกินขนมจีนด้วยนะ เวียนหัวก็จะกินขนมจีนอยู่เนี่ย ขนมจีนก็แกงไอ้ปลาดุก กินขนมไอ้ขนมเส้น กับแกงปลาดุกจากพี่เพื่อน มาเด้อกินนำกันจ้ะ กับข้าวยายแก้ว แกงปลา แกงปลาดุก อันนั้นก็กินไม่ได้ไข่ทอดก็กินไม่ได้ไข่เจียว แกงป่า กะเพรายั่วๆเดี๋ยวหลานมันเรียกอีกคนดูนะ ค่อยก็ต้องรีบเฝ้า ปิดแล้วเฝ้าไปเบิ้งมันอีก ท้ายบ่เป็นตัดท้ายดอกพี่น้อง บ่สบาย นี่ลูกสาวอยู่จะให้ลูกสาวเฮ็ด YouTube ให้แล้ว เปิดสร้างได้ได้ คนบ่มีคนติดตามเดียวข่อยเลยพี่น้องเอ้ย จักว่าเลียวมันปิดบังอะไรมั้ง ช่วงนั้นหลานน้อยเอาโทรศัพท์ไปเล่น พากันเล่นบ่อยจัดเงี้ย ไม่รู้ว่าโทรศัพท์มันปิดบังอะไรค่อย กะเพรา ยั่วๆเลยอู้กว่าจะได้กินพี่น้องกลัวมันฟ่งที่ตา
ปิดไหมเปิดหน่อย
โอ้ย
นอนดูโทรศัพท์อยู่
มาเพื่อนเด้อ ก็ มันไกลโพด มะเขือ
ไม่ได้เปลี่ยนน้ำให้หนูนะเมื่อวาน
ไม่ได้เปลี่ยน
อืม
ปากเปิดเลอะมัน ข่อยลืมเอาน้ำปลามาพี่น้อง ข่อยมักเค็มจักหน่อยนึง ย่านผู้อื่นกินน้ำเพิ่นเค็มไง ถ้าจะแก้วกินเอง มักเค็ม อืม ว่ะเส้นมัน เดี๋ยวพี่น้อง มาพี่น้องกินต่อ เพิ่นบ่มีค่าโฆษณาให้ทางเฮาเราเหยาะน้ำปลาก่อน เหยาะน้ำปลาอืม น้ำปลายายแก้ว มาเด้อพี่น้องนะ หนังเหี่ยวหนังหูนหมดแล้ว สั่งเขาเนาะ หนังเหี่ยวก็เป็นหนังยายแก้วดอก เฒ่าแล้วบ่เอาผัวแล้ว อยู่กับลูกกับหลานไปปางตาย อืม เพิ่มน้ำตาไอ้เพิ่มน้ำปลาไปเลิศ อืมเพราะเจ้าแก้วกินแบบ ออกจาก รสเค็มหน่อย บายบายเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะจ้าเป็นกำลังใจให้เจ๊แก้วนะเด้อไปก่อนนะจ้า บ๊ายบาย